กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับอาจารย์สาธิตเชียงทอง หัวหน้าสาขา Visual Effects คณะ Digital Art มหาวิทยาลัยรังสิต กับบทเรียนครั้งที่2นะฮะสั่งเป็นการบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อาจารย์จะมาทบทวนให้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าทำไม่ได้นะฮะกลับไปบ้านแล้วลืมนะครับ การ Render Passes ใน Mental Ray นะครับ อาจารย์ใช้ Maya เวอร์ชัน2011 นะครับ คราวที่แล้วเรา เรียนรู้วิธีการจัดแสงไปแล้วเบื้องต้นนะฮะ Key light rim light แล้วก็ backlight คร่าวๆประมาณนี้ไฟ 3 ดวงนะครับ หลังจาก Render นะฮะ นักศึกษาจะเห็นว่านะฮะเงา ไม่ smooth เลยนะครับ ปัญหาที่เราเจอ 1 และเงานะครับ 2 ไฟที่อยู่บนพื้น นะฮะไม่ได้มีการจัดการอะไรเลย ก็อาจจะมีเงา มี ขอบอะไรพวกนี้ที่เราไม่ต้องการนะครับ Quality สังเกตไหม Quality นะ Anti-aliasing เป็นแยกๆให้สันนิษฐานไว้เลยว่า Quality ของภาพนะครับไม่ดีนะฮะไม่ดี ดังนั้นเราก็ต้องมีการปรับ setting นะครับ กลับไปดูที่อะไร นะเบื้องต้น ต่อไปเราจะไปที่ render setting นะฮะ ตั้งชื่อก่อนนะฮะ วิธีตั้งชื่อเนี่ย ให้ใส่รหัสนักศึกษานะครับ 5 รหัส 53 สมมุติ 53 01 นะครับ underscore นะฮะ week สมมุติ week ที่ 2 นะฮะ เป็นต้น เสร็จเรียบร้อย เราจะ สำหรับวิชานี้นะฮะ ฝึกใช้ PNG นะครับ PNG contain alpha อยู่ด้วยนะฮะ PNG เสร็จแล้วก็นามสกุล name dot number นะฮะ dot ext นะครับ ชื่อนะฮะ number ให้สังเกตจากตรงนี้ได้นะ มีชื่อ number padding นะ frame padding เราใส่ 4 นะฮะ 4 เพราะว่า เรามีไม่ถึง1,000เฟรม ดังนั้นเราใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยเรามาดูว่าเราจะตั้งเฟรมของอาจารย์เนี่ยตั้งไว้ที่ 120 นะ เริ่มที่ 120 end frame 320 แต่ในที่นี้เรา test render อาจจะแค่ 10 เฟรมก็พอ นะครับ 130 ก็ได้ by frame 1 จำได้ไหมฮะ render ทุกเฟรมนะครับ กล้อง ถ้าเรามีกล้อง ถ้าเราตั้งกล้อง นะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าอาจารย์ create กล้องขึ้นมานะครับ look to selected camera นะครับ selected camera where is it โอเคมาแล้วนะครับ สมมุติว่าอันนี้คือกล้องของอาจารย์นะฮะ กล้องที่ 1 สมมติว่าเราตั้งชื่อว่า S01 นั่นหมายถึงช็อตที่ 1 ใช่ไหมฮะ สมมติว่าเรามีกล้องหลายตัว นะครับ นี้กลับมาดูที่นี่นะ ไม่ อัปเดต ลองดูที่จะกลับมาอัปเดตให้เราไหมมาแล้วนะ S01 Alpha Channel Mask นะฮะ Preset สำหรับบทเรียนนี้เราใช้ HD นะฮะ 1280 720 นะฮะกำลังดีนะครับ เสร็จเรียบร้อย Passes เดี๋ยวเรากลับมานะฮะ Quality นะฮะ เปลี่ยนไปเป็น Production Quality นะเดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบนะฮะ ก่อนและหลัง Quality ดีขึ้นแล้วนะฮะ Quality จาก Ray Trace Shadow นะครับ ดีขึ้นเราเก็บไว้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยกลับมาที่ Passes นะฮะ Passes ในบทเรียนนี้เราจะมีอะไรบ้าง เราจะมี Beauty นะฮะ มี Diffuse นะครับ กด Control หรือกด Shift นะฮะ Diffuse แล้วก็ Reflection นะครับ Shadow เราไม่ต้อง เดี๋ยวเราจะ Specular นะฮะ หลักๆประมาณนี้ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 part ด้วยกันนะ add ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ จากนั้น double click นะฮะ เปิด Attribute ขึ้นมา Beauty นะฮะ มี Alpha Channel 4 ช่อง โอเค Diffuse 3 เราปรับเป็น 4 เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป comp ด้วยนะฮะ Reflection เราปรับเป็น 4 นะฮะ Specular ปรับเป็น 4 จำได้ไหมนะครับ โอเค เรียบร้อยนะตอนนี้เรามี Passes ครบ 4 ชุดที่เราต้องการณเบื้องต้นใน week นี้ Quality เราได้แล้ว Image Based Lighting นะฮะ IBL อาทิตย์หน้าเจอกันนะครับ เอาแค่นี้ก่อน Common ปุ๊บ ปิดไปเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ต่อมา Render อีกรอบหนึ่งนะฮะ ถ้าเราคลิก Render ตอนนี้นะครับ Render Passes จะถูกบันทึกไปแล้วนะฮะใน process ครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะดู Passes ที่มันออกมาได้ยังไงนะครับ วิธีเช็ค Passes นะฮะ Render load Render pass นะฮะ diffuse มาแล้วนะครับนี่ diffuse นะฮะ specular นะครับ สังเกตว่ามือไม่มี spec เห็นไหมฮะ หัวก็ไม่มี spec ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้วิธีการเช็คพอเราเช็คได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้ง่ายละนะฮะ กลับไปดูที่ shading นะ shader ของมันนะครับ shader spec ไม่มี ลองดูดิทำไมถึง spec ไม่มี เป็นฟอง E ก็น่าจะมีนะฮะ reflection สักครู่นะฮะ เราปรับทำการปรับค่า spec นะฮะ อันนี้ปรับค่า spec สังเกตดูว่าใน sample นะฮะ จะขึ้นมา มือก็เหมือนกันนะฮะ ต้องปรับ ถ้าเราไม่ปรับเนี่ย ปรับเพิ่มค่าได้นะฮะ อันนี้ปรับให้ดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงนะครับ ใน Render Passes Spec นะฮะ มาแล้วนะฮะ หัวมือลำตัวนี่คือค่าสเปค นะครับ วิธีเช็ค โอเค เรียบร้อย สเปคมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเซฟไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดู วิธีการ ใช้ Light Linking นะครับ เราจะสังเกตว่าเราไม่ต้องการพื้นแบบนี้ที่มีแสงเหมือน Spotlight นะฮะ เราต้องการให้แสงส่อง สม่ำเสมอกันนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดู Light Linking นะครับ วิธีการ ทำงานของ Light Linking นะฮะ ก็ เราสามารถเข้าไปที่นะ Light Linking Editor ได้นะครับ ในโหมดของ Rendering นะฮะ สังเกตโหมด Rendering อยู่นี่นะ Light Linking นะครับ จะเป็น Light Centric หรือ Object Centric ก็ได้ เราเลือก Light Centric นะครับ ปั๊บ สมมุติว่า นะฮะ เราต้องการให้ Key Light นะส่องทุกคนก็โอเคตามนั้น Rim Light นะฮะ Rim Light เราไม่ต้องการให้ส่องที่ plane หรือที่พื้น เดี๋ยวเราตั้งชื่อก่อนนะฮะ ถ้าไม่ตั้งชื่อแล้วจะงงนะฮะ Floor นะครับ โอเค Rim Light เราไม่เอา floor นะฮะ Backlight ไม่เอา floor นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เกิดอะไรขึ้น ถ้าเรา render ใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เรา test render แล้วนะครับ Light Linking นะช่วยให้เราตัดแสงที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะฮะ เดี๋ยวจะ remove ภาพนี้กัน เปรียบเทียบก่อนและหลังนะฮะ เราจะเห็นว่า ก่อนใช้ Light Linking นะ หลังเราเคลียร์ออกไปแล้วนะฮะ ลิงก์เฉพาะบางส่วน ทีนี้เรามาดูว่าแสงที่เราต้องการนะฮะ แสงที่เราต้องการ Light ตัวนี้นะฮะ intensity เป็น 1 ก็โอเคนะครับ ก็โอเค แสงที่เราได้นะฮะ แสงที่เราได้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังจัด backlight นะฮะ backlight ผมจะให้ backlight แรงๆเลยนะครับ ส่องสว่างเราลองดู 10 นะครับ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น แสงด้านหลังอันนี้ส่องให้เห็นชัดๆเลย สว่าง ถ้าสว่างมากเกินไปทำไง ปรับลดลงนะครับ ปรับลดลง โทษที ปรับลดลงนะครับ ผมเอาประมาณสัก 4 แล้วกันนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะ เราลองมาดู rim light นะฮะ rim light หรือบางทีเราจะทำหน้าที่ให้เป็น fill light ก็ได้นะ แล้วแต่ แต่ในกรณีนี้ผมให้เป็น rim light ไปก่อน <coughs> นะครับ ผมปรับ rim light มากขึ้นนะ มากขึ้น ตอนนี้ rim light เราสว่างมากกว่า key light นะฮะสว่างมากกว่า key light ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แสดงว่าเราจะต้องทำไงครับ ลดลงนะฮะผมเอานิดเดียวพอ 0.5 นะครับ แล้วก็ผมจะไปเพิ่ม key light นะ key light ของผมเป็น 1.5 นะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดู นะครับ อันนี้คือผลที่ได้ที่เราปรับ ทีนี้ ถ้าเราต้องการแสง ปรับค่าสเปคนะฮะ specular เราจะเห็นพวกนี้ก็สามารถ ปรับได้นะ กลับไปปรับ ค่าสเปคนะครับ ค่าสเปค ใน shader ของเรา นะสเปคอาจจะ specular color มากไปนะฮะ น้อยไป อันนี้เราปรับได้ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็ render นะครับ ทีนี้ <coughs> เราอาจจะยังไม่อยากปรับตรงนี้ก็ได้ เอาประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปรับใน Composite ใน After Effects อีกทีหนึ่งก็ย่อมได้นะครับ ทีนี้อาจารย์จะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อย อาจารย์จะ ตั้ง Render นะฮะ ตั้ง Render เราลอง Play Animation ของเราดูนะฮะ นะเช็ค อาจจะต้องเช็ค ฮะโอเค ไม่หลุดเฟรมไม่หลุดกรอบนะฮะ เท้าโอ้เท้าทิ่มลงไป อันนี้อาจารย์ไม่ได้ยังไม่ได้แก้แอนิเมชันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรตรงนั้น เอาไว้ให้หัวข้อ เกี่ยวกับ motion capture แล้วค่อยว่ากัน นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวอาจารย์ save ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราตั้ง render นะครับ ตามนี้ เราก็ไปที่ render batch render นะฮะ ข้างล่าง render with Mental Ray นะครับ